ผมพูดดังครับผมตกใจ ผมขอถามคำถามสักหนึ่งคำถามได้ไหม ผมเชื่อว่าวันนี้ทุกคนมาสนุกกัน
ใช่
และก็มาจากตามโต๊ะต่างๆ
บ้านนี้แค่นี้
เข้าที่กันหรือยังครับ
ยัง
ยังใช่ไหม
ได้อีกหลายเพลง
คิดว่าคืนนี้ใครมากับเพื่อนไม่ได้มากับแฟนขอเสียงดังๆหนึ่งที มากับเพื่อนหมดเลย มากับเพื่อนหมดเลยใช่ไหม อันนี้ก็มากับเพื่อน จะมาหาแฟนที่นี่ใช่หรือเปล่า อะไรนะครับ แฟนอยู่บนเวที เอาวันนี้ใครมาคนเดียวแล้วอยากเอาผมกลับไปด้วยขอเสียงหนึ่งทีได้ไหม โอ้โห ไม่รู้จะแบ่งเวลากันยังไงเลยทีเดียว ก่อนอื่นต้องขอกราบสวัสดีนะครับแขกผู้ใหญ่ทุกๆคนนะครับรวมถึงพี่ๆน้องๆทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้ผมน้องฟอร์มนะครับขออนุญาตมามอบความสนุกให้กับทุกๆคนหน้าเวทีแล้วกันนะครับผม พร้อมที่จะฟังผลงานเพลงต่อไปหรือยังฮะ งั้นขออนุญาตมอบเพลงนี้ให้กับ ทุกๆคนด้วยแล้วกันนะครับรักเธอนิรันดร์ครับผม ขอเสียงอีกสักหนึ่งทีได้หรือเปล่า ชื่นใจมาก ได้ยินเสมอ นี่เธอใช่ไหม หรือเสียงใบไม้ ที่ไว้ต้องลมเท่านั้น แม้ ว่าเราจะไกลห่างกัน แต่ในใจนั้น เราคิดถึงกันเสมอ จะนานแค่ไหน ที่ในมุมนี้ ทุกวินาที ฉันยังคอยเฝ้ารอคอยเธอ ฉัน เฝ้ามองดวงดาวเสมอ ยังเห็นเธอส่งสายตาหากันเรื่อยไป ฟ้าอาจจะพรากให้เราจากกัน แต่ไม่มีวัน พรากเธอนั้นจากใจฉันได้ ฉันจะอยู่เพื่อรักเธอตลอดไป แม้สิ้นลมหายใจ รักเธอ นิรันดร์ อยากเต้นกันใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยวพี่ขออีกเพลงหนึ่งกัน จะนานแค่ไหน ที่ในมุมนี้ ทุกวินาทีฉันยังคอยเฝ้า รอคอยเธอ ฉันเฝ้ามองดวงดาวเสมอ ยังเห็นเธอ ส่งสายตาหากันเรื่อยไป ฟ้าอาจจะพราก ให้เราจากกัน แต่ไม่มีวัน พรากเธอนั้นจากใจฉันได้ ฉันจะอยู่เพื่อรักเธอตลอดไป แม้สิ้นลมหายใจ รักเธอนิรันดร์ ฉันจะอยู่เพื่อรักเธอตลอดไป แม้สิ้นลมหายใจ รักเธอ เมื่อกี้ใครขอจับมือไฟช็อตเลย คุณครูใช่ไหมครับ คุณครูชื่ออะไรครับ อะไรนะ ศิวาพัฒน์ใครเป็น FC ครูศิวาพัฒน์ขอเสียงหน่อยได้ไหม